สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูราคาอะไหล่นะครับที่เบิกมาจากศูนย์ฟอร์ดนะครับ วันนี้ก็ได้ไปเบิกอะไหล่มานะครับทั้งหมด สิบสาม รายการนะครับ อยู่ที่ราคารวมทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ มีอะไรบ้างนะครับไปดูครับ ก็จะมีนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ มีน้ำมันเครื่อง น้ำยาหล่อเย็นนะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็สารหล่อลื่นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็มีน้ำมัน power นะครับ มีน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับ แล้วก็มีกรองเชื้อเพลิงนะครับ หรือว่ากรองดีเซลนะครับ มีตัวนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่องครับ มีกรองแอร์นะครับ แล้วก็กรองอากาศเครื่องยนต์นะครับ มีน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีแหวนรองเฟืองท้ายนะครับ แหวนรองน็อตถ่ายเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ทั้งหมดนะครับที่เบิกมานะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ ยี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับ